จงปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวในอดีตที่ผ่านมา เพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา การไม่ทุกข์กับเป้าหมายเกินไปนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เป้าหมายในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แต่หากเรายึดมั่นจนเกินไป จนทำให้จิตของเราจมอยู่ในความทุกข์ มันก็จะกลายเป็นอุปสรรคในการดำเนินดำเนินชีวิตของเรา เราควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวางซะบ้าง มันจะสำเร็จก็ให้สำเร็จ มันจะล้มเหลวก็ปล่อยให้มันล้มเหลวไป สิ่งสำคัญคือควรฝึกจิตใจของเราให้รู้จักกับการภาวนาและสวดมนต์อยู่สม่ำเสมอ เพราะการภาวนานั้นจะทำให้เราสงบ มีสติ และระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่เป็นนิจ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจที่มีคุณค่า การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้จิตของเราถูกครอบงำด้วยความลุ่มหลงและอุบายต่างๆ เราควรพัฒนาใจของเราให้มีสติอยู่เสมอในทุกๆขณะ เพราะการมีสติจะช่วยให้เราเห็นความจริงของชีวิต และสามารถรับมือกับทุกๆความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีสติ